โนเอล นั่นแสงอะไรอ่ะ
ไหน
นั่นไง ที่มันวาบวาบอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย เธอว่าใช่ไหม
ใช่อะไรอะโนเอล เรากลัวนะ
ผีกระสือไงวิ่งแล้ว
ดูได้เลย
เราว่าต้องเป็นผีกระสือแน่ๆ
ผีกระสือเหรอ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะโนเอล
ลูด้ามาทีหลังทำไมไม่ปิดประตู
เรากลัว เราไม่กล้าหันหลังกลับไปอะโนเอล
ไปปิดเลย
โนเอลเรียนเก่ง ก็ไม่ปิดสิ ผีมันไม่หลอกคนเรียนเก่ง เชื่อเราสิ
แต่นี่มันบ้านเธอนะ
ไม่เอา ผีมันชอบหลอกคนโง่ เรายิ่งบวกเลขไม่เก่งอยู่นะโนเอล ไม่เอา
คิดออกแล้วบ้านเธอมีพระไหม
มี แต่ว่าอยู่ในห้องย่า โนเอลไปเอาสิ
บ้าเหรอออกไปผีกระสือก็หลอกเราแล้วสิ
แต่เรามีนี่นะโนเอล ผงวิเศษจากวัดเซาหลิน เห็นเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก
งั้นเอามานี่เดี๋ยวเราไปเอง
สู้ๆนะโนเอล ปู่เองปู่เอง
อ้าวปู่เองเหรอ
ปู่ก็จะมารับโนเอลกลับบ้านไงลูก
เหรอจ๊ะไปจ้าไปจ้าปู่เจ็บไหมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปู่นี่เองนึกว่าผีกระสือ